พวกอยู่อันต่างประเทศ พวกพี่น้องอันชาว สปป.ลาวเฮา บางคนเพิ่นก็อ่านภาษาไทยบ่ออก หรือว่าฝรั่งอีหลีแต่ว่าได้เมียลาวก็มี แต่ว่าเพิ่นสนใจในศาสนา เพิ่นสนใจในการสวดมนต์ภาวนานั่นแหละ เพิ่นอ่านภาษานั้นบ่ออก <coughs> ก็เลยสิท่องให้ฟัง สำหรับผู้เอิ้นว่าท่องอ่านภาษาไทยบ่ออก ว่าไอ้ตัวนมัตถุอันน่ะ ฟังอยู่ก็จำเอาเด้อ ฟังอยู่ตอนนี้ก็เป็นยามเช้าเขาแหละเนาะ <laughs> จำเอา ผู้เพิ่นทักมา สำบายดีนะ เพิ่นว่า มันเลยสำบายแล้ว เฮาก็ตอบ <laughs> ผู้เพิ่นทักมาเด้อ อันที่ว่าสำบายดีนั่นแหละ จำเอานี่ สิเป็นผู้ว่าให้ฟัง นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพัญญุตญาณะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธรักขิโตโหตุ พุทธสัง มังคะลังโลเก เมตตัญจะ สัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ นั่นแหละ เอาแค่นี้แหละ จื่อเอา <coughs> ก็อันล็อกไว้เอาเองตั๊ว อิหยังเขาเอิ้นบันทึกไว้ แล้วก็เอาไปท่องเอาเด้อ <coughs> บัดทีนี้ก็เนื้อหาสาระสำคัญอันหนึ่งในหนังสืออันนี้ ที่อยากให้ทุกคนเอาไปฝึกก็คือวิธีจับจุดอุณาโลม หรือพลังจิตตานุภาพ สมาธิรักษาโรคก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ มันสิอยู่ข้างหลัง หน้า 239 สิเอาเบื้องต้นให้ฟังสำหรับผู้อยู่ไกลๆ คือพี่น้อง อ้ายน้องเฮาชาวลาว ไปอยู่บ้านอื่นเมืองไกล แต่ว่าให้เอาพระพุทธธรรมสงฆ์น่ะเป็นที่พึ่งคือเก่า แล้วไปอยู่ไสก็ซ่าง จำเอาเด้อ สิอ่านให้ฟัง <laughs> เบื้องต้น วิธีจับจุดอุณาโลม ฝึกสมาธิเบื้องต้น ตามแบบท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ปู่ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต <coughs> หมายถึงว่าผู้อยากฝึกกรรมฐานโดยเริ่มต้นแรกๆ เด้อ อันนี้บ่มีวิธี บ่ฮู้จัก นั่งคุกเข่าประนมมือด้วยความตั้งใจ น้อมถึงพระรัตนตรัย นะโมสามจบ แล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็ทุติยัมปิ แล้วก็ตติยัมปิ ต่อไปตั้งสัจจยาธิษฐาน ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าองค์พระอรหันต์ ผู้ละกิเลสขาดจากสันดานกับพระธรรมเจ้า คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าที่เป็น ปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิเวธธรรม กับพระอริยสงฆ์เจ้า คือพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐสูงสุดของข้าพเจ้าตราบเท่าชีวิต พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ แล้วตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลที่ตนจะกระทำการรักษาได้ เจตนาตวิรัติ หมายถึงว่าตั้งจิต ตั้งเจตนาในการสิรักษา สิเอาชั่วโมงหนึ่ง สิเอาตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่ง หรือ 6 ชั่วโมง หรือก่อนนอนจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนก็ได้เด้อ สำหรับพวกนี้ ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ตามภูมิของตนเด้อ คัดเอาเลือกเอาตามความเหมาะสมของเจ้าของ ผู้ที่ตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้ากล่าวว่า อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สามครั้ง แล้วก็ <coughs> ก็เป็นภาษาบาลีก็ได้ ไทยก็ได้ เอามันเบิดนี่ละวะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและเบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน สอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่ลักทรัพย์สินของท่านผู้อื่น สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่ประพฤติผิดในกามประเวณี จริยธรรมในบุตรและภริยาของผู้อื่น ข้อสี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่โกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ข้อห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่ดื่มสุราและเมรัย เครื่องดองของมึนเมาอันเป็นเหตุให้ง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อน บัดนี้สำหรับผู้ตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลแปด ให้ตั้งจิตเจตนาในการงดเว้น เพิ่มขึ้นอีกสามข้อ ดัง แต่ต้องสมาทานว่า อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ สามครั้ง ข้อเพิ่มเติมอีกสามข้อคือ วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่กินอาหารในเวลาหลังเที่ยงไปแล้ว เจ็ด นัตตคีตวามาราคันธวิเลปนะมันดนะวิภูสนะนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่ดูการละเล่นหนังละครประดับเครื่องตกแต่งร่างกายให้ความสวยงามเพื่อละราคะต่างๆ ข้อแปด อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจักไม่นอนที่นอนนุ่มที่นอนสูงเกินประมาณ ส่วนผู้ที่ถือศีล 227 ให้อธิษฐานดังนี้ ปริสุทโธ อะหัง ภันเต ปริสุทโธติ มัง พุทโธ ธาเรตุ ปะริสุทโธ อะหัง ภันเต ปะริสุทโธติ มัง ธัมโม ธาเรตุ ปะริสุทโธ อะหัง ภันเต ปะริสุทโธติ มัง สังโฆ ธาเรตุ จบวิธีสมาทานศีลแต่ละอย่างตามภูมิ แล้วแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณ อัปปมัญญาพรหมวิหาร แล้วนั่งเข้าสู่สมาธิ เข้าสู่ท่านั่งสมาธิ <coughs> พนมมือนึกในใจว่า พุทโธ เมนาโถ ธัมโม เมนาโถ สังโฆ เมนาโถ แล้วกำหนดจิตบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ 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 ต่อจากนี้ให้นับลมหายใจ เอาละเด้อ เริ่มแล้วเด้อ ต่อจากนี้ให้นับลมหายใจเข้าออก ให้นับลมเป็นคู่คู่นะ <coughs> พุทเข้าโทออกเด้อ อย่างนี้ไปจนถึง 10 ครั้ง หายใจเข้าพุท หายใจออกโทนี่ 10 ครั้ง ให้ตั้งใหม่อีกดังนี้ หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธ นับอย่างนี้ไปจนถึงเจ็ดครั้ง แล้วตั้งใหม่อีกดังนี้ ลมเข้าออกให้ภาวนาพุทโธหนึ่งครั้ง ทำอย่างนี้จนครบห้าครั้ง ลมเข้าพุทโธ ลมออกพุทโธเด้อ ห้าครั้ง แล้วตั้งใหม่ ลมเข้า ลมออก ให้ภาวนาพุทโธสามคำ หายใจเข้าพุทโธ พุทโธ พุทโธ หายใจออกพุทโธ พุทโธ พุทโธ นับหนึ่งครั้ง หายใจเข้าพุทโธ พุทโธ พุทโธ หายใจออกพุทโธ พุทโธ พุทโธ นับสองครั้ง หายใจเข้าพุทโธ พุทโธ พุทโธ หายใจออกพุทโธ พุทโธ พุทโธ นี่เป็นสามครั้ง นับคำภาวนาได้เก้าคำแหละ ตั้งใหม่ ต่อจากนี้ให้บริกรรมแต่พุทโธคำเดียว ไม่ต้องนับลมอีก ปล่อยลมเข้าออกตามสบาย ทำจิตให้นิ่งๆ ไว้ตรงที่ลมหายใจเข้าออก ที่มีในช่องจมูก เมื่อลมออก อย่าส่งจิตออกมาตามลม เมื่อลมเข้าก็อย่าส่งจิตเข้าตามลม ทำความรู้สึกอย่างกว้างขวาง เบิกบาน ทำจิตให้สบายๆ เหมือนเราหายใจในอากาศโปร่งๆ โล่งๆ สบายๆ แต่ยังภาวนาพุทโธอยู่ เมื่อทำจิตให้นิ่งสงบได้ขั้นนี้แล้ว ให้หยุดคำภาวนาพุทโธนั้นเสีย ให้กำหนดรู้สึกไว้เฉพาะลมหายใจเข้า แล้วค่อยขยับจิตเลื่อนเข้าไปตามกองลม คือตามลม ความรู้สึกที่ลมเข้า กองลมที่สำคัญตรงที่จะทำให้เกิดความรู้ต่างๆ เช่น ทิพจักขุ ตาทิพย์ ทิพโสต หูทิพย์ เจโตปริยญาณ รู้วาระจิต ความคิดผู้อื่น จุตูปปาตญาณ รู้ความเกิดตายของสัตว์ นานาธาตุวิชชา คือรู้เรื่องธาตุต่างๆ อันเกี่ยวเนื่องด้วยอัตภาพร่างกาย อันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ธาตุเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นจากฐานของลมหายใจ ฐานที่หนึ่ง คือ ตั้งจิตไว้ที่จมูกแล้วเลื่อนไปที่จุดกลางระหว่างคิ้วฐานที่สองคืออุณาโลม ระหว่างกลางคิ้วทั้งสองมีความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆ ทำจิตให้นิ่งไว้ที่กลางหน้าผากอุณาโลมแล้วย้อนกลับมาที่จมูกต่อไป ให้ย้ายจิตเพ่งขึ้นเพ่งลงระหว่างจมูกกับอุณาโลม ทำให้ได้สัก7 ครั้งแล้วนิ่งไว้ที่หน้าผากจุดอุณาโลมอย่าส่งจิตไปที่จมูกอีก ต่อไปนี้ให้เลื่อนไปฐานที่3คือกลางกระหม่อมข้างนอกแล้วหยุดอยู่ตรงกลางกระหม่อมทำความรู้สึกอย่างกว้างขวางสบายๆสูดลมเข้าในศีรษะ กระจายลมอยู่ครู่หนึ่งแล้วกลับลงมาที่หน้าผากอุณาโลม ทำกลับไปกลับมาระหว่างกลางกระหม่อมหน้าผากอุณาโลมเช่นนี้สัก3 ครั้ง แล้วให้นิ่งอยู่กลางกระหม่อมสักครู่ต่อไป เลื่อนเข้าฐานที่4คือลงในสมองตรงกลางกะโหลกศีรษะให้นิ่งอยู่สักครู่หนึ่งแล้วจึงเลื่อนจิต ให้ออกไปที่กลางกระหม่อมข้างนอกทำกลับไปกลับมาต่อกัน ในระหว่างกลางสมองและกลางกระหม่อมข้างนอกแล้วเอาจิตที่นิ่ง จิตนิ่งที่สมองทำความรู้สึกกว้างขวางกระจายลมสบายๆจากสมองให้ลงไปสู่เบื้องต่ำเมื่อทำจิตมาถึงตรงนี้แล้วบางทีอาจเกิดนิมิตของลมขึ้นเป็นต้นว่ารู้สึก ขึ้นในศีรษะและเห็นรู้สึกให้เสียวๆเย็นๆร้อนๆให้เป็นเมฆหมอกไอสลัวบางทีก็มองเห็นกะโหลกศีรษะตัวเองถึงอย่างนั้นก็ไม่ต้องตกใจหวั่นไหวไปตามนิมิตที่ปรากฏ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเป็นเช่นนั้นให้สูดลมหายใจเข้า ยาวๆถึงกลางอก นิมิตเหล่านั้นก็หายไปทันทีเมื่อเห็นนิมิตอันใดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งสติรู้อยู่ที่นิมิต ให้เอานิมิตเดียวสุดแท้แต่นิมิตอันเป็นที่สบายถูกกับจริตนั่นเอง เมื่อจับนิมิตได้แล้วให้ขยายนิมิตนั้น ให้โตเท่าศีรษะนิมิตที่ขาวใสสว่างจะมีประโยชน์ต่อร่างกายจิตใจคือลมที่บริสุทธิ์สะอาดนี่ ย่อมเป็นเครื่องฟอกโลหิตในกายได้เป็นอย่างดี สามารถบรรเทาทุกขเวทนาได้เมื่อขยายทำได้ใหญ่เท่าศีรษะของตนแล้วให้เลื่อนลงไปที่ตั้งฐานที่5ฐานที่5คือกลางอก แล้วให้นึกเอานิมิตแห่งลมไปตั้งไว้ขยายออก ให้เต็มอก ทำลมอันนี้ให้ขาว ให้สว่างกระจายลมกระจายแสงสว่างไปทั่วทุกขุมขน จนกว่าจะมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายปรากฏเป็นภาพขึ้นมาเอง ถ้าไม่ต้องการเห็นนิมิตก็ให้สูดลมหายใจยาวๆสัก 2-3 ครั้งภาพนิมิตก็หายทันที แล้วทำจิตให้นิ่งอยู่โดยกว้างขวางสบายๆ แม้จะมีนิมิตอันใดผ่านมาในรัศมีแห่งลมอย่าเพิ่งไปจับเอา อย่าทำจิตให้หวั่นไหวไปตามนิมิตประคองจิตไว้ให้ดีทำจิตให้เป็นหนึ่งให้อยู่ในอารมณ์เดียวเอกัคคตารมณ์พยายามตั้งจิตไว้ในดวงเดียวคือลมหายใจอันละเอียดแล้วขยับลมอันละเอียดให้กว้างขวางออกไปทั่วสภาพร่างกายเมื่อทำจิตถึงตอนนี้จะค่อยเกิดวิชา ความรู้ขึ้นตามลำดับ ร่างกายก็จะเบาเหมือนปุยนุ่นใจก็จะอิ่มเอิบนิ่มนวลวิเวกสงัดได้รับความสุขกายสบายจิตอย่างยิ่ง เมื่อต้องการวิชาความรู้แล้วให้ทำอย่างนี้จนกว่าจะชำนาญในการเข้าในการออกในการตั้งอยู่ เมื่อทำได้อย่างนี้แล้วนิมิตของลมคือแสงสว่างขาวๆใสๆเป็นก้อนเป็นกลุ่มเหล่านั้น จะทำเมื่อไหร่ก็เกิดได้เมื่อต้องการวิชาความรู้ต่างๆ ก็ให้ทำจิตนิ่งวางอารมณ์ทั้งหมดให้เหลืออยู่แต่ความสว่างอย่างเดียว เมื่อประสงค์สิ่งใดในส่วนวิชาความรู้ภายในภายนอก ของตนเองและผู้อื่นให้นึกขึ้นในใจในสิ่งที่ต้องการรู้ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแล้วทำจิตว่างๆก็จะเกิดความรู้หรือนิมิตภาพปรากฏขึ้นทันทีเรียกว่ามโนภาพหมายเหตุ ถ้าได้ศึกษาและปฏิบัติกับผู้ชำนาญก็จะเป็นการดีที่สุดเพราะวิชาตอนนี้เป็นวิชาที่เกิดขึ้นจากสมาธิอย่างเดียวเท่านั้น วิชาในเรื่องของสมาธินั้นมีสองอย่าง เป็นไปด้วย โลกิยะวิชาอย่างหนึ่ง เป็นไปกับโลกุตระอย่างหนึ่งโลกิยะวิชาคือความรู้ ความเห็นของตนหนึ่ง ติดสิ่งที่มาปรากฏให้รู้ให้เห็น ด้วยอำนาจแห่งวิชาก็ดีทั้งที่เป็นของจริงและไม่จริงเจือปนกันไปด้วยกันทั้งสิ้น <coughs> แต่ของจริงทั้งที่เป็นส่วนของสังขารธรรมทั้งสิ้นขึ้นชื่อว่าสังขารแล้วย่อมไม่เที่ยงไม่มั่นคงถาวรฉะนั้นเมื่อต้องการโลกุตระต่อไป ให้รวมสิ่งที่เรารู้เราเห็นทั้งหมดเหล่านั้นรวมอยู่ที่จุดเดียวให้เป็นเอกัคคตารมณ์ให้เป็นสภาพอันเดียวกันทั้งหมดวิชาความรู้ทั้งหลายเหล่านี้รวมอยู่ที่จุดเดียวอันนั้นอันรู้แจ้งเห็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดา แล้วอย่ายึดในสิ่งที่รู้ที่เห็นมาเป็นของตน ให้ปล่อยวางไปเสียตามสภาพถ้ายึดอารมณ์ก็เท่ากับยึดความรู้ของตนจะเกิดเป็นเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยฉะนั้นจิตที่นิ่งเป็นสมาธิแล้วเกิดวิชาวิชานั้นเป็นมรรคสิ่งที่เรารู้ต่างๆที่ผ่านไปมาผ่านไปผ่านมาเป็นทุกข์จิตเรา อย่าไปยึดเอาวิชา อย่าไปยึดเอาอารมณ์ที่มาแสดง ให้รู้แล้วปล่อยวางไปตามสภาพ ทำใจสบายไม่ยึดจิต ไม่สมมุติจิตของตนว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ายังสมมุติตนอยู่ตราบใดก็เป็นอวิชชาอยู่ตราบนั้น เมื่อรู้ได้โดยอาการทั้งหมดแค่เกิดดับไม่ยึดไม่ติดรู้อยู่อย่างนั้น ก็เป็นโลกุตระเอง ความรู้ความเห็น ทั้งดีและไม่ดีพิจารณาแล้วเป็นของไม่เที่ยงทั้งหมด เกิดแล้วก็ดับวางอารมณ์ทั้งดีและชั่วไปตามสภาพอารมณ์ เพราะ ดีและชั่วย่อมอยู่ด้วยกันมีสภาพเสมอกัน สักแต่ว่ารู้วางจิตไว้ตามสภาพเดิมของจิต รู้ไว้ตามสภาพแห่งรู้ รู้นั้น ไม่รู้จักเกิด ไม่รู้จักดับ คือสันติธรรม รู้ก็ดี ดีไม่ใช่รู้ รู้ไม่ใช่ดี ชั่วก็รู้ ชั่วไม่ใช่รู้ รู้ไม่ใช่ชั่ว ไม่คิดในความรู้ ไม่ติดในความรู้ รู้ไม่คิด สิ่งที่รู้คือธรรมชาติบริสุทธิ์แท้ สำหรับสมาธิรักษาโรคบัดนี้แบบพลังจิตตานุภาพเด้อ ถ้าเป็นในอีกแบบหนึ่งแล้วมันก็เป็นทั้งสองแบบ ตั้งสติ อันนี้คนละอันแล้วเด้อ ฟังดีๆ อีกวิธีหนึ่งเด้อ นี่คืออีกวิธีหนึ่ง วิธีจับจุดอุณาโลมหรือวิธีการเข้าฌาน เป็นเข้าฌานเบื้องต้นเด้อ ส่วนสิเข้าได้ลึกสุดหรือบ่ลึกสุดขึ้นอยู่กับการทรงอารมณ์ ถ้าเข้าลึกสุดแล้วคืออัปปนาสมาธินั่นน่ะ มันบ่รู้สึกตัวดอก มันดับ ดับ ดับไปเบิดแล้ว มีแต่ความรู้ มีสติรู้อยู่ในความว่างอย่างเดียว อันนั้น อันนี้แค่ว่าเป็นวิธีเข้าเป็นเบื้องต้นซื่อๆดอก กับเป็นสมาธิรักษาโรค ตั้งสติสูดลมเข้าออกช้าๆ เบาๆ สุดลิ้นปี่นั่นแหละ นี่เป็นการอธิบายเสริมตามที่เคยเฮ็ดมา อธิบายเสริมว่าหายใจเข้าช้าๆ ถึงลิ้นปี่ แล้วก็ออกช้าๆ ตั้งสติสูดลมเข้าออกเบาๆ ช้าๆ ห้าครั้ง สูดลมเข้าออกนับ เป็นหนึ่ง <coughs> พอถึงสูดลมเข้าแล้วก็ออกนับเป็นหนึ่ง พอถึงห้าครั้งแล้วก็ นั่งทำใจสบายๆ อย่าไปตั้งจิตคิดอะไร กำหนดสติรู้ใจของเราเฉยๆ ในช่วงนั้นลมหายใจจะปรากฏในความรู้สึกของเรา ก็ดูลมหายใจไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าเราทำได้ จิตสงบจะมองเห็นลมหายใจขาวๆ วิ่งเข้าวิ่งออก พอมองลมหายใจขาวๆ วิ่งเข้าวิ่งออก เราเป็นโรคอะไร เจ็บตรงไหน จิตมันจะวิ่งไปอยู่ตรงนั้น ลมจะวิ่งตามไป ในจุดที่เป็นโรค เช่น เป็นแผลในกระเพาะลำไส้อาหาร โรคนิ่ว นิ่วไต นิ่วดี กระเพาะปัสสาวะ โรคปวดหัวดิบ ปวดหัวหอย ไมเกรน มะเร็งต่างๆ หรือโรคหัวใจพุ้นละ จิตที่เห็นลมหายใจที่ขาวสะอาดดีแล้ว มันจะวิ่งไปสู่จุดที่รู้สึกเจ็บปวด หรือที่เป็นโรคต่างๆ พอจิตวิ่งไปตรงนั้น ลมก็ตามไป ลมขาวๆ มันจะไปสัมผัสขึ้น สัมผัสลงอยู่ตรงนั้น แล้วจะทำให้โรคหายได้ หมายเหตุ เมื่อจิตไปรวมที่ลมหายใจ มองเห็นลมวิ่งเข้าวิ่งออก ขาวเหมือนปุยนุ่น ปุยฝ้าย ในช่วงนั้นจิตสงบเป็นสมาธิ มันจะดึงดูดเอาพลังรอบข้างไปรวมอยู่ที่จุดๆนั้น เรียกว่าพลังจักรวาล หลังจากนั้นจิตของเราจะทำหน้าที่ของเราเอง เราไม่ต้องไปบังคับ เราเจ็บที่ตรงไหน ปวดที่ตรงไหน ขัดข้องตรงไหน เช่น ปวดหัวดิบ มึนตึง เครียด ไมเกรน ทำไป 2-3 วันก็หายเอง แล้วในที่สุดก็หายขาด ผู้ไม่เป็นโรคอะไรก็ทำได้ ทำไปตั้งแต่หัวจนถึงเท้านั่นแหละ เป็นการฟอกธาตุด้วยกำลังของสมาธิฌาน ไม่แน่ผู้ฉลาดก็สามารถทำวิปัสสนากายในกายได้เลย แล้วต่อด้วยเวทนาในเวทนา จิตในจิต ลงสู่ธรรมในธรรม รู้ธรรมชาติสังขารความเป็นจริง ปรุงแต่งเกิดขึ้นดับไป อาจถึงขั้นปล่อยวาง บรรลุธรรมก็ได้ นั่นแหละ จื่อเอาเด้อ สำหรับผู้อยู่เมืองนอกมันไกลโพด <coughs> ผมส่งหนังสือไปอเมริกามันก็ไกลเนาะ แต่ว่าให้จื่อเอา ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็จดเอาในภาษาที่เจ้าของเข้าใจและรู้เรื่อง เอาไปทดลองเบิ่ง บ่ได้ยืนยัน บ่ได้ตัดสิน บ่ได้รับรองไผทั้งสิ้น เป็นบ่เป็นกะซ่าง เรื่องของไผของมัน ขึ้นอยู่กับการความเพียร ความพยายามของไผของมัน ฝึกมาแบบนี้ ฝึกมาหลายวิธีกว่านี้อีก คือว่านั่นแหละ มันเฮ็ดมาหลายอย่าง กสิณ 10 ก็เอา อสุภะ 10 ก็เอา รูปฌาน 4 อรูปฌาน 4 ก็เอา พอแต่มานึกใส่อันนี้มันก็เป็นของมันไปเอาเอง มันขึ้นอยู่กับการฝึก ถ้าเฮาบ่ทันมีวิธีก็เอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเอาก็แล้วกัน ที่อ่านให้ฟังตอนนี้ ก็เป็นวิธีที่เจ้าของเฮ็ดมานั่นแหละ เฮ็ดจนชำนาญแล้วล่ะ เบิดทั้งสองวิธี สามวิธี สี่ห้าวิธีพุ้นล่ะ หรือกรรมฐาน 40 อย่างพุ้นล่ะ นั่นแหละ ทั้งเบิดก็แค่ว่า เฮาเฮ็ดให้ใจมันสงบนั่นเอง คือกสิณ หรือไอ้กรรมฐาน 40 กองเป็นแค่สมถะ คือว่าการควบคุมความคิดไม่ให้คิดไปอย่างอื่น ให้คิดอยู่ในอารมณ์เดียว จนถึงที่สุดแค่ว่าเข้าสู่เอกัคคตารมณ์ เอกัคคตาจิตเท่านั้นแหละ อัปปนาสมาธิเท่านั้น แต่ว่ามันมีผลสูงเวลามันดันขึ้นไปสู่การทำวิปัสสนา คือการพิจารณาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้มันตั้งมั่นในการพิจารณา มันสิมีกำลัง แล้วมันก็สิมีความละเอียดกว่ากัน วิปัสสนากับสมถะกับวิปัสสนาก็ต้องเป็นของคู่กัน ถิ่มบ่ได้ ต้องมี จักว่าให้แต่ละคนแต่ละคนที่เพิ่นอยู่ทางไกล อยู่อเมริกาหรืออยู่อิหยังละหลายประเทศอยู่ดอกที่เพิ่นนั่นฝึกนำอยู่เดี๋ยวนี้อเมริกาสิงคโปร์ ออสเตรเลีย ทุกเขาเจ้าสนใจฟังอยู่นี่ ให้พวกเจ้าฟัง ฟังแล้วก็ไปจดเอา ฟังซ้ำๆแล้วก็จดเอาให้มันเข้าใจ ให้มันเข้าใจ แล้วก็พยายามฝึกหัดให้มันได้ ให้มันเป็นตามนั่นแหละ มันก็ส่งให้บ่ได้ล่ะมันไกลปานเพิ่งบ่จักวิธีส่ง <laughs> จังว่าผู้เขาเจ้าอยู่เทิงอเมริกาเทิงออสเตรเลียเทิงสิงคโปร์เทิง หยังละหลายประเทศอยู่ดอกผู้เขาเจ้าอยากรู้วิธีก็อ่านให้ฟังแล้ว <coughs> แต่ทางที่ดีถ้าเดินทางมาได้หมู่นี้ก็มันก็มีผู้ชำนาญที่สอนให้อยู่แล้ว แต่ผู้หญิงก็ยายคำใด เรียนกับยายคำใดต้องเป็นปึกๆเพราะว่าครูฝึกน่ะเป็นครูปึก ถ้าปองมาเราบ่สอนก็แล้วกัน <laughs> หมายถึงฉลาดมาเลยนี่มึงไผอยากสอนคนฉลาด บ่มี ถ้าเรียนแบบโง่ๆน่ะเรียนได้ถ้าเรียนแบบฉลาดจะมาเรียนเพราะว่าเจ้าของฉลาดแล้วเก่งแล้วเป็นแล้ว <coughs> บอกไว้ก่อนว่า ถ้าว่าโอ้เคยเฮ็ดอยู่ปุ๊บนี่เราถอยทันทีเลย ไม่สิคร้านเว้านำ เราบ่มีความรู้หยังหลายเด้ซั่น <laughs> เรารู้แต่ตัวว่าเราบ่รู้เท่านั้นแหละ ยาย พอได้อาศัยอยู่เด้พวกผู้หญิงเนาะ พวกผู้ชายจังอาศัยไผบ่ได้ดอกอันนี้บ่ว่าพระ บ่ว่าพระดอกว่าบ่ว่าภิกษุนักบวชอยู่นี่ สิให้อัน รับแขกหรือว่าให้สอนพวกผู้ชายคือกันพ่อรับภาระให้ บ่ได้ มีแต่บ้า บ่ว่าคนบ่ว่าภิกษุ <laughs> บ่ทันได้อาศัยหยังได้จักอย่างอยู่ อันนี้ด่าอันพวกนักบวชเด้นี่จักว่า แต่ของก็เอาตัวเองบ่รอดอยู่จักสิไปสอนไผคือว่าล่ะ สติก็บ่ดี บ่ทันได้รู้จักกาลเทศะ การส่งเสียงการเว้ากันเวิกวากเวิกวากขึ้นบ่รู้จักกาลเทศะว่าเจ้าของเป็นสมณะสารูปหรือหยังมั่งบ่ทันได้รู้ยังบ่ทันเข้าใจ เอิ้นว่าส่งจิตออกนอกหลายแล้วก็เอาความคิด เว้าไปตามความคิดฮ้องไปตามความคิดกระทำลักษณะท่าทางไปตามความคิดคือพวกบ่มีสมาธิพวกนี้ บ่ได้หยัง มีแต่ทางสิเป็นประสาทเท่านั้นล่ะถ้าบ่ควบคุม มันก็ให้ฮู้แล้วว่าบ่มีสมาธิ <coughs> เอิ้นว่าส่งจิตออกนอกก็แม่น เฮ็ดไปตามสิ่งที่คิดเว้าไปตามสิ่งที่คิด สิ่งใดมันบ่มีก็คิดให้มันมี หมายถึงว่าหลายๆอย่างบ่ทันได้เว้าซื่อเด้ เริ่มเว้าแล้วเด้บาด ถึงว่าเริ่มเว้าแล้ว รู้จักเบิดอยู่เด้ว่าเว้าหยัง รู้จักเบิดอยู่เด้ว่าคิดหยัง แต่ว่าบ่ทันเว้าซื่อๆ ให้โอกาส ให้โอกาส ไปเว้ากับไผว่าจั่งใดจั่งซี้ก็ฮู้ คิดจั่งหลึงอยู่เดี๋ยวนี้ก็ฮู้ แต่ว่าบ่ทันเว้าซื่อๆ แล้วให้สำรวม ให้ระวังตัวเอง การเว้ากันคุยกันคือกัน เซาเว้าเสียงดังบ่ เว้าธรรมดาก็ได้ ถ้าผู้หนึ่งเว้ากับผู้หนึ่งหยุด ฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน บ่แม่นหยุด ให้เขาหยุดแล้วเจ้าของเว้า แต่ผู้นี้เว้าปุ๊บ เฮาต้องนิ่งฟังเหตุผล ขนาดเฮาว่าเฮารู้กว่าเฮายังฟังเลย พอแต่คนนี้เว้าปึ๊บ เฮาสิหยุดฟังเบิ่งว่าสิเว้าไปจั่งใดเรื่องใดจั่งซี้ เฮาจะนิ่ง จนคือสิเบิดแนวเว้าแล้วล่ะ เฮาจั่งเว้า อันนี้ การเป็นผู้ฟังดีกว่าการเป็นผู้เว้าซะด้วยซ้ำไป การบ่รู้จักหยังดีที่สุด คือเฮาจะไปอวดรู้อิหยัง ความรู้จำมันคนละเรื่องกันกับโลกนี้ คนละเรื่องกันเลย อ่านหนังสือมาเบิดโลกก็บ่อาจสามารถสิเข้าถึงความจริงได้ เพราะว่ามันสิปรุงแต่งไปเฉพาะ คือจิตมันแต่งไปว่าจั่งซี้จั่งซี้ เว้าไปตามสิ่งที่แต่งไปเด้ มันบ่คือผู้รู้ในความรู้สึกได้ หยุดความรู้สึกตัวนั้นตัวนี้ได้เด้ ธรรมดา แต่เฮายังว่าเฮาบ่รู้ บ่รู้หยัง เว้าก็เว้าไปตามหนังสือเพิ่น จั่งซั้น ว่าให้พากันสำรวม พากันระวัง ให้สามัคคีกัน บ่ให้ไปถือนั่นนี่กัน ถ้ายังถืออยู่ก็เป็นอันว่าบ่แม่นการละกิเลส เป็นการเพิ่ม มีก็ยังกะ ถ้าผู้นี้เว้าก็หยุดฟังกัน จนว่าเพิ่นเว้าจบ ผู้นี้เว้าก็ปล่อยกันเว้าจ้ะ บ่แม่นเว้าอยู่ผู้เดียว นั่นแหละ เอาสมาทานซะ
สาธุ